สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะมาพบกันอีกจากหนึ่งคลิปเนาะก่อนหลับก่อนนอนเมื่อนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะค่ะ วันนี้วันเสาร์แอดก็จะเอาแนวทางเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณมาให้ได้ติดตามกันอีกเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะถ้าผู้ใดรอคอยตัวเลขแนวทางของไผอยู่ ในคลิปนี้ก็จะมีของมาดามคำนวณค่ะ แนวทางเนาะค่ะแล้วก็จะมีเลขเด่นของมาดาม แล้วก็ของช่อเชษชัยค่ะ ของเลขลับนางฟ้า ของซองสุวรรณเซียนหนุ่มเลขล็อกกิกนะคะ ของแอด แล้วก็ของเลขมีที่มาเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะแนวทางหลุดไปหลายเซียนอยู่เหมือนกัน หลายเซียนหลายสำนักอยู่เนาะ กับขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ที่ยังให้ตัวเลขแนวทางมาอย่างต่อเนื่องเนาะให้พี่ๆได้ติดตามกันทำนักเซียนใดคอยจัดเซียนนั้นเนาะค่ะย้ำเตือนทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเลขมีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้ามันบ่ปังก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ ตามต่อตามต่อนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะเป็นจั่งใดกันแน่อ่าเลขจับคู่บ่เข้านะคะ แต่ว่าเด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยมาเนาะแต่ว่าจับคู่วิน จับคู่วินให้บ่เข้าบ่ผ่านเนาะค่ะสำหรับแนวทางคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ว่าเด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยเข้าเนาะเอาทั้งสองตัวเด่นมามาให้เห็นอยู่ ยังมาให้เห็นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเลขเด่นจับคู่บ่ผ่านเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่จะตามเนาะอันแนวทางต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะค่ะงวดนี้เด่นที่เด่นหลักสิบเด่นที่สองห้าแล้วก็แปดค่ะ เด่นหลักหน่วยเด่นที่หกเจ็ดแล้วก็แปดเนาะค่ะ เลขจับคู่วินให้ที่สองหกสองเจ็ดสองแปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดค่ะ แนวทางเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณค่ะแคปหน้าจอกันแล้วเนาะสำหรับแนวทางต่องวดเนาะค่ะ เด่นประจำวัน มาต่อที่ของมาดามคำนวณค่ะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะของเด่นเอาบ่แม่นของเด่นแนวทางของมาดามเขาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะเด่นที่สี่จับคู่ จับคู่บ่ฮอดเนาะค่ะจับคู่ไม่ถึง แนวทางต่องวดของวันจันทร์ค่ะ ของมาดามคำนวณงวดนี้วิ่งรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่แปดค่ะ รองที่หก สองตัวให้ที่สองหก สองแปด สี่หก สี่แปด เน้นที่สองแปดกับสี่แปดค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับแปดแปด สามตัวให้ที่ หกสองแปด หกสี่แปด แล้วก็หกหกแปด เน้นที่หกสองแปดกับหกสี่แปดค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ ต่อที่ของชอเชษชัยค่ะ เข้าตัวตัวเด่นค่ะ ของชอเชษชัยเข้าตัวเด่นเด่นที่แปดเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่ฮอดคือกันกับแนวทาง แนวทางต่องวดของวัน แนวทางต่องวดของวันจันทร์เนาะ ของชอเชษชัยงวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่แปดกับศูนย์ค่ะ เด่นที่แปดกับศูนย์ สองตัวให้ที่แปดสอง ศูนย์สอง แปดสาม ศูนย์สาม เน้นที่แปดสองกับศูนย์สองค่ะ เบิ้ลที่แปดแปดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวให้ที่แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สาม แล้วก็แปดแปดศูนย์ อ่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่แปดศูนย์สองเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวค่ะ ของจอเชษชัย มาต่อที่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าหลุดไปคือกันค่ะ ตามไม้และไปต่อเนาะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของเลขลับนางฟ้างวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งค่ะ รองที่เก้า สองตัวให้ที่เก้าห้า หนึ่งห้า เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เน้นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ เบิ้ลที่เก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งค่ะ เลขสามตัวให้ที่เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเก้าหนึ่ง สำหรับแนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นสองหางนะ เน้นที่เก้าหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ของเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแล้วก็ยังรอคอยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเลขลับนางฟ้าอยู่ หรือเป็นของเซียนไหนเนาะ เซียนใดๆก็เตรียมตัวแคปหน้าจอกันนะคะ มาต่อที่ของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณงวดนี้หลุดค่ะ หม้อขาวทั้งตัวเด่นกับบ่มาเนาะ แนวทางก็หลุดเนาะ เอางวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวตัวรองเด่นค่ะ ของซองสุวรรณ งวดวันศุกร์ประพานเนาะไปต่อวันจันทร์ค่ะ ของซองสุวรรณสายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดสาม เน้นที่ห้าสามกับเจ็ดสามค่ะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวให้ที่ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม แล้วก็ห้าเจ็ดห้า เน้นที่ห้าเจ็ดสามค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณ มาต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มก็หลุดกระจุดกระจายเนาะ ให้ห้าแปดงวดนี้ งวดที่แล้วออกห้าแปดแปดห้าเนาะ แนวทางก็มา อันนี้อีก แนวทางออกแปดสี่ ไปต่อวันจันทร์ค่ะ สำหรับแนวทางที่ให้มาต่องวดเนาะของเซียนหนุ่ม วันนี้ให้เด่นที่สี่ อ่า เด่นที่เจ็ดกับเก้าค่ะ สองตัวให้ที่เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าแปด เน้นที่เจ็ดเก้ากับเก้าแปดค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าแปดพร้อมนะคะ เน้นที่หนึ่งเก้าแปดกับเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ของเซียนหนุ่ม มาต่อที่ของแอดค่ะ ของแอดหลุด หลุด หลุดมากนะคะ หลุดมากเลยค่ะ เดือนนี้เป็นสถิติที่หลุดจริงๆ อันนี้อะ ว่าตามความจริงเนาะ หลุดกระจุดกระจาย วันนี้แอดให้เด่นที่หกค่ะ หลุดปานนี้ยังสิต่ออยู่บ่แอดติ แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเนาะ อันนี้บ่ได้บังคับ แต่ว่าเดือนนี้ อ่ะ ขออนุญาต ขออนุญาต อ่ะ เบิ่งแยงกันไปซะก่อนก็ได้เนาะ แนวทางเลขเด่นของแอดวันนี้ให้เด่นที่หกค่ะ สองตัวให้ที่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง แอดเน้นในที่หกแปดกับหกเก้าค่ะ เบิ้ลที่หกหกค่ะ เมื่องวดนี้แอดติดเบิ้ลให้เนาะ ติดเบิ้ลให้หกหก สองตัวให้ที่สองหกเก้า หนึ่งหกแปด เน้นทั้งสองหางเนาะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของแอด แนวทาง อ่า ลาวพัฒนาค่ะ ต่อที่ของเลขมีที่มา เลขมีที่มาก็ตามต่อตามติดกันเลยเนาะ บ่เข้าคือกันค่ะ อ่า ขอขออนุญาตไปต่อแนวทางวันจันทร์ค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆก่อนเนาะ อันดับแรกกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามากดไลค์ ที่เข้ามากดแชร์ให้เนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังเอ็นดูทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ แล้วก็ให้กำลังแรงใจกับทุกๆเซียน มาตามต่อค่ะแนวทางของเลขมีที่มาสำหรับลาวพัฒนาต่องวดสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้เลขมีที่มาให้เด่นที่เจ็ดค่ะรองที่แปด สองตัวให้ที่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ เน้นที่เจ็ดสามกับเจ็ดสี่ค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับแปดแปด สามตัวให้ที่เจ็ดแปดสาม แปดเจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ด เน้นที่แปดเจ็ดสี่ค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ของเลขมีที่มาเนาะ กับตัวเลขแนวทางต่องวดวันจันทร์ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ ชอบเซียนไหนก็จัดไป ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องของแอดปังๆมันๆกันทั่วหน้า เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ